สวัสดีตอนเช้าๆนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเพชรกล้ามีดหมอนะครับ ก็มานำเสนอนะครับ มารีวิวมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ของหลวงพ่อกวยหนึ่งเล่มนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ทั้งสองเล่มนะครับ มาชมเล่มแรกกันนะครับ เป็นมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะครับ ทำจากไม้พยุงนะครับผม ความยาวนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่สิบห้านิ้วครึ่งนะครับ สิบหกนิ้วครึ่งนะครับผม นี่นะครับ ฝักรวมด้ามนะครับ ยาวอยู่ที่สิบหกนิ้วครึ่งนะครับ ฝักรัดด้วยหวายนะครับ ทำจากไม้พยุงนะครับ เก็บเข้มขังนะครับผม เป็นมีดยุคกลางตอนต้นนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับผม ฝักรัดด้วยหวายนะครับ ยังสมบูรณ์เต็มเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ยังสวยงามนะครับ นี่ครับการ รัดฝักตรงนี้ทำจากแผ่นโลหะเหล็กดำนะครับ นี่ครับการแห้งของไม้นะครับ สีไม้เก่านะครับผมแกนยุบกันลั่นของไม้นะครับ เป็นไม้พยุงนะครับผม ยาวความยาวนะครับฝักรวมด้ามอยู่ที่สิบหกนิ้วครึ่งนะครับ เป็นมีดควานช้างนะครับ ท่านใดกำลังมองหานะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ครับผม นี่ครับเรามาชมข้างในกันนะครับ ครับดูการแห้งของไม้นะครับ สีไม้เก่านะครับ สมบูรณ์นะครับผม มีน้ำหนักเบานะครับ นี่ใบมีดนะครับ เป็นลายน่องสิงนะครับ งานฝีมือของช่างฉิมนะครับผม สันมีดหนานะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ ไฟอาจจะเบอร์เบอร์หน่อยนะครับผม ขออภัยนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นี่นะครับ การตอกนะครับ ตอกด้วยมือนะครับผม ความยาวของใบมีดนะครับ อยู่ที่สิบนิ้วนะครับ ครับสองร่องเลือดสามร่องเลือดนะครับผมนี่นะ สามร่องนะครับ ตอกในมือนะครับ ความยาวของใบอยู่ที่สิบนิ้วนะครับผม ข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่ครับดูข้าง เก่า สีเก่านะครับเก่าจากธรรมชาติเลยนะครับผม ไม่โยกไม่คลอนมวลสาร พุทธคุณต่างๆยังอยู่ครบไม่ไหลออกนะครับผม ไม่มีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทักทายมาได้นะครับผม ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าเก้าหนึ่งหกหกสามนะครับ รอยตอกด้วยมือนะครับ สวยงามนะครับผม นี่นะครับความยาวของใบอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ นี่ มาชมเล่มที่สองนะครับผม นี่เล่มนี้เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับทุกต้นต้นของหลวงพ่อกวยเลยนะครับผม ความยาวอยู่ที่ สิบห้านิ้วนะครับฝักรวมด้ามนะครับ ฝักรัดด้วยหวายเช่นกันนะครับ นี่นะครับ มีดของหลวงพ่อกวยนะครับ ต้นต้นของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับดูการแตกการแห้งของไม้นะครับ การรัดด้ามเป็นแผ่นโลหะนะครับทำจากเหล็กดำนะครับ นะครับ นี่ รวมด้ามยาวอยู่ที่สิบห้านิ้วครึ่งนะครับ เป็นมีดของหลวงพ่อกวยนะครับผม ท่านใดกำลังมองหานะครับ มีดหลวงพ่อกวย ติดต่อซักทายมาได้นะครับผม ยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยเลยนะครับนี่นะครับ แห้งของไม้นะครับ นี่ครับ ใบมีด เก่านะครับ คาบไข่ ตามกาลเวลานะครับ ตอกลายประหลัดขิกนะครับผม นี่นะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะครับ นี่ครับ มีตามหานิยมค้าขายนะครับผม นี่ครับ ประหลัดขิกทั้งสองด้านเลยนะครับผม ใบมีดสวยงามนะครับ ทุกวันนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ การคั่งนะครับเข้าคั่ง แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ สีข้างธรรมชาตินะครับ นะครับ balance กับใบมีดนะครับ ดูสีข้างนะครับสวยงามนะครับผม สิทธิ์เข้มขลังนะครับท่านใดกำลังมองหา วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยอยู่นะครับ ไม่พกติดตัวติดบ้านติดร้านค้านะครับ ตามมหานิยมเลยนะครับเนี่ย ติดต่อทักทายมาได้นะครับที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ